โอ้โห โล่เรียงกันเพียบเลยครับดอกนี้153ครับผมอ้าวโล่ตกลงมาแบบนี้ โอ้โห เรียงกันแบบนี้เท่าไหร่ครับ600ครับ หนักๆแน่นๆครับ big win ไปเลยครับ โอ้โห เป็นไงครับ ไม้แรกก็มาเลยครับ850 บาทครับเป็นไงครับ ผมปรับ bet 150ขึ้นมาแค่ครั้งเดียวเองนะครับ
คำเตือนนะคะต่อไปนี้ควรดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชนที่อายุต่ำกว่า 18 ปี รวมไปถึงผู้มีภาระทางด้านการเงิน และไม่ได้ชี้นำแต่อย่างใดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่channel ทีเด็ดเคล็ดโยกกันอีกเช่นเคยนะครับ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีๆ และข่าวสารวงการสล็อต โอเคครับ วันนี้เราอยู่กันที่สล็อตโรม่ากันเช่นเดิมนะครับ ก่อนจะเริ่มปั่นกันในวันนี้ ผมขอแนะนำกิจกรรมดีๆของทาง @FIFA PS เพียงเพื่อนๆสมัครเข้ามาเล่นกันในวันนี้ รับไปทันที 1,000 บาท สามารถสมัครได้ผ่านใต้ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับวันนี้ผมเริ่มต้นด้วย bet 3 บาท ด้วยทุนเพียง 100 บาท มาดูกันนะครับว่าวันนี้จะเป็นยังไง เอาครับ เปิดมาก็โอ้โห ปั่นฟรีไปหลายรอบเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ โอ้โห เป็นไงครับ เพียบเลยครับโล่ ตอนนี้ได้มาอีก 6 บาทครับ ลุยต่อครับคอลอสเซียมมาแล้วครับ โอ้โหโล่เรียงกัน 5 อันครับ 15 บาทดอกนี้ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับเข้าไปเล่นกันได้นะครับที่ @FIFA PS นะครับ ฝากถอนง่ายจ่ายจริงโปรโมชั่นมากมายตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ
โอ้โหโลเรียงกันครับ33ครับองุ่นมาอีกครับ combo ที่2 big win ไปเลยครับ37โอ้โหวันนี้ก็มาเรื่อยๆนะครับมาไวเหมือนกันนะครับยอดเริ่มมาแล้วครับเอาละครับ โคลอเซียม2อันครับเหมือนจะได้เข้าไปฟันสิงโตอีกแล้วครับวันนี้เอาครับตอนนี้ยอดเรา140แล้วครับไหลๆครับไหลๆครับวันนี้มาเรื่อยๆครับ ยังไงดีครับเดี๋ยวผมจะปรับ bet ขึ้นสักเล็กน้อยก่อนนะครับเพราะว่าผมว่าตอนนี้กำลังจะมาครับมันกำลังไปในทิศทางขึ้นบวกครับไปครับโอ้โหเปิดมาด้วยโล่3อันแล้วครับ ไปกันต่อนะครับ ไหลๆครับวันนี้ไหลๆครับ ดูสิครับว่าวันนี้เราจะจบกันที่เท่าไหร่นะครับขอสัก5เท่า10เท่าครับเพื่อนๆสำหรับวันหนึ่งเราได้มากกว่า300บาท500บาทผมว่าโอเคแล้วนะครับ ไปกันครับ โคลอสเซียมมาแล้วครับ อยากรีบเข้าไปฟันสิงโตจริงครับวันนี้ พาเพื่อนๆเข้าไปฟันสิงโตแบบเมื่อโอ้โหมงกุฎเรียงกัน3อันสวยงามครับ อาวุธไม่มาช่องที่2ครับไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ยอดเราอยู่ที่130นะครับเรียงกันสวยมากๆครับแจกันไม่มาครับอาวุธมาเพียบเลย ไปครับไปลุยต่อครับหมุนแล้วครับ2แถวครับ โอ้โห
มาครับลุยกันต่อครับ ยอดเรายังไม่ขึ้นไม่ลงนะครับตอนนี้ เหมือนรอบยังไม่มาครับเดี๋ยวเราปรับเบ็ดลงสักเล็กน้อยก่อนครับ โอ้โหมาเต็มช่องเลยครับโล่เมื่อกี้ big win ไปเลยครับ30โอ้โหผมไม่น่าปรับลงเลยครับเห็นไหมครับ ปรับขึ้นปรับลงมันก็จะมีข้อเสียตรงนี้แหละครับแต่ไม่เป็นไรครับ ล้างรอบไปสักเล็กน้อยก่อนครับเพราะว่าดูเหมือนรอบแจ็คพอตเราจะยังไม่มานะครับเดี๋ยวเรารอกด bet สูงๆตอนรอบ เต็มช่องอีกแล้วครับ ไปครับลุยกันต่อนะครับ ผมจะกอเพื่อประหยัดเวลาของเพื่อนๆนะครับผมจะกอสักเล็กน้อยนะครับ เอาครับเรามาหมุนกันต่อครับตอนนี้เราอยู่ที่124 บาทองุ่นเรียงกันเพียบเลยครับเมื่อกี้ ไม่เป็นไรครับลุยต่อนะครับ โอ้โหคอลอสเซียมเรียงกันอย่างนี้ก็โบนัสเกมสิครับ เอาครับวันนี้เราได้เข้าไปฟันสิงโตกันไวอีกแล้วครับ bet 3 บาทก็เข้าไปฟันแล้วครับอยากให้เป็น bet สูงๆเอาซ้ายก่อนครับ ไม่โดนนะครับ จ้องตามอยู่ครับเอาฝั่งไหนดีครับเลือกช่วยเลือกผมเลือกหน่อยครับเพื่อนๆ ซ้ายอีกทีโลครับ เสียดายจริงๆ เอา รอบนี้เราเอาอะไรดีครับ รอบนี้เอา กลางแล้วกันครับ โล่เหมือนเดิมครับจะโล่3 ดอกเลยไหมครับรอบนี้ น่าเสียดายครับอยากจะฟันโดนสักทีหนึ่งนะครับ เอาเป็นอะไรดีครับเพื่อนๆขวา เป็นดาบ โดนไปครับ big win เลยครับ30 บาท เอาละครับ ต่อไปอันไหนดีครับเพื่อนๆ เพื่อนๆมีสูตรฟันสิงโตกันบ้างไหมครับอันไหนก็ดาบครับแต่หลบได้แล้วครับ เก่งจริงๆครับตัวนี้ เอาครับ ฟันสิงโตเราต้องใจเย็นๆดาบคู่ก็หลบได้เหมือนเดิมครับผม ลุ้นครับตอนฟันสิงโตนี้ลุ้นกันตลอดครับสนุกครับเข้ามาเล่นโบนัสกับเกมนี้ ขวาโอ้โหโล่ครับ จบครับจบที่57 บาทนะครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราได้เข้ามาฟันใหม่เรื่อยๆครับโบนัสแตกเรื่อยๆครับลุยต่อนะครับ ไป เอาละครับเราได้มาเกือบ200แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำการปรับ bet ขึ้นอีกสักเล็กน้อยนะครับ เป็น6บาทนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเป็นยังไงครับ เอาครับลุยครับ bet 6บาทลุย เอาละครับ ยังไม่มาครับโคลอสเซียมยังไม่มาครับเพื่อนๆโอ้โหมาครับโล่มาเพียบเลยครับ30บาทเลยครับดอกนี้ โอ้โห โล่มาครับ ใครไม่มาแต่โล่ผมมาครับผม ตอนนี้200กว่านะครับ โอ้โหสิงโตก็มาครับ อย่าลืมนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตาม channel ทีเด็ดเคล็ดโยกที่เรามาโยกให้เพื่อนๆชมกันเป็นประจำด้วยนะครับและถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจแต่ไม่รู้จะเล่นเว็บไหนดีนะครับผมแนะนำ @FIFAPS เว็บนี้ดีการันตีเรื่องการเงินฝากถอนไวตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับข้างในนี้ยังมีเกมสล็อตอีกมากมายสนใจเกมไหนเข้ามาเล่นกันได้หรือเพื่อนๆอยากให้ผมทำแนะนำเกมไหนก็เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับ เกมสล็อตโรม่านี้เป็นเกมที่นิยมทั้งในประเทศและต่างประเทศเล่นง่ายได้จริงครับ bet ต่ำสุดอยู่ที่ 1.50 บาท สำหรับเพื่อนๆที่งบน้อยเล่นได้ครับสำหรับเพื่อนๆที่พอจะมีงบแนะนำ bet สูงสุดที่150เลยครับรับรองว่าลุ้นกันอย่างสนุกสนานเลยทีเดียว อ้าวครับตัดมาเราหมุนกันต่อนะครับ มาแล้วครับ โอ้โหเป็นไงครับ3แถวครับ21เลยครับ โอ้โหโล่เรียงกันเพียบเลยครับดอกนี้153ครับผม โอ้โหยังไม่จบครับ combo ที่3นะครับจะได้เข้าไป spin ฟรีไหมครับ combo ที่4 combo ที่4ไม่มาแต่ big win ไป177บาทครับผม เอาละครับเริ่มแตกหนักๆครับ หมัดหนักเริ่มมาครับโอ้โหเรียงกันเต็มช่องเลยครับทีนี้ ดูนะครับโละไม่มาไม่เป็นไรครับ333บาทแล้วครับ ตอนนี้เลขสวยครับแจกันเรียงกันเพียบเลยครับ เอาตกลงมาไหมครับไม่มาครับตกมาช่องแรกครับไม่ได้กินนะครับ เอาละครับเริ่มสนุกแล้วครับยอดเราเริ่มมาแล้วครับ เอาครับตอนนี้ยอดเราจะ300แล้วนะครับ เราไปหมุนกันต่อครับ โอ้โห combo นี้เป็นยังไงครับ เหลือองุ่นแค่ลูกเดียวเองครับ90 บาท big win ไปเลยครับ โอ้โห combo เมื่อกี้มันคืออะไรครับเต็มช่องเลยครับ ครับผมปรับ bet อย่างด่วนเลยครับขึ้นไปที่15แล้วนะครับตอนนี้ ไปครับลุยต่อครับ โคลอสเซียมมา2อันเมื่อกี้ครับอ้าวมงกุฎเรียงกันอย่างนี้ครับ100เลยครับ มาดีครับมาดีครับองุ่นตกลงมาอีกครับ combo ที่3เรารอจ่อแล้วครับ3 combo แล้วครับ
combo ที่4จะมาไหมครับโอ้โหไม่มาครับอดเข้าไป spin ฟรีด้วย bet 15นะครับโอ้โหเสียดายมากครับโอ้โหโลมาครับแล้วตกลงมาทั้งองุ่นทั้งแจกันดอกนี้เรียบร้อยครับ ได้ไปอีก55นะครับ เอาครับผมว่าดวงกำลังจะมานะครับตอนนี้ อยากเข้าไปฟันสิงโตตอนนี้จริงๆครับโอ้โห bet 15ครับ องุ่นมาเรียงสวยมากครับ เอาครับลุยกันต่อนะครับโคลอสเซียมเรามาแบบ มาอ่อยๆครับมาอ่อยๆโอเคครับเราลุยกันต่อตอนนี้เรา500แล้วนะครับจะ500แล้ว ทุนเริ่มต้นเราเพียง100 บาทแต่ตอนนี้เราเกือบ500แล้วครับเป็นไงครับดอกนี้สวยจริงๆครับมงกุฎตกมาไหมไม่มาครับไปผิดช่อง โอเคลุยกันต่อครับ โอ้โห
เอาละครับ จะ500แล้วครับโอ้โหองุ่นเรียงกันแบบนี้ครับ สวยงามจริงๆครับเต็มแถวเลยครับ โอ้โห เอาละครับ เดี๋ยวผมจะทำการปรับ bet เพิ่มอีกสักเล็กน้อยนะครับสัก30แล้วครับ ลุยต่อครับผมว่าดวงกำลังจะมาครับ ไปครับ ยังไม่ได้ครับ ไม่เป็นไรครับ โอ้โห เฉียดเฉียดเฉียวเฉียวเป็นไงครับโอ้โหดอกนี้เต็มๆครับ70ไปเลย ลุยกันต่อนะครับที่ bet 30ครับลุยเลยครับลุย เอาครับเล่นมาเกือบ20นาทีแล้วยอดเรายังไม่ไปไหนนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับเราต้องเล่นใจเย็นโอ้โหเป็นไงครับดอกนี้โล่มา300เลยครับไปเลยครับคราวนี้ไปไกลเลยครับ องุ่นมาอีกครับ3 combo แล้วครับ combo ที่4มาไหมครับ ไม่มาครับแต่ big win 370ไปเลยครับ bet 30 บาท โอ้โห กำลังบ่นเลยครับว่าโอ้โห20นาทีแล้วครับยอดผมยังไม่ขึ้นจาก100ไปเท่าไหร่ครับ combo เดียว370ไปเลยครับเพื่อนๆผมบอกแล้วครับมีความอดทนครับเกมนี้มันแตกจริงครับ โบนัสมาบ่อยครับเป็นไงครับ big win วันนี้ก็ 3-4 รอบแล้วนะครับ เอาครับตอนนี้กลับมาที่เกือบ500แล้วครับเราปั้นขึ้นไปใหม่ครับ ก็ฝากเพื่อนๆเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมกันใหม่ๆนะครับสำหรับเพจนี้ครับทีเด็ดคิดโยกเราจะมาโยกให้ท่านดูกันเป็นประจำทุกวันนะครับมีสูตรเด็ดอะไรผมก็จะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆเห็นนะครับสำหรับกับเกมสล็อตแนวนี้นะครับ เอาครับมาหมุนกันต่อครับโอ้โหโล่ลงมาอย่างนี้ครับ combo ที่2ครับ โอ้โห2 combo 200ครับ ตอนนี้ bet อยู่ที่30นะครับตอนนี้ยอดอยู่ที่500แล้วครับ เอาครับยังไงต่อครับลุยต่อสิครับรออะไร เอาล่ะครับยอดเรามันก็มีขึ้นมีลงนะครับตอนนี้ผมลงกลับมาที่300อีกแล้วแต่ไม่เป็นไรครับผมยังใช้ bet 30อยู่นะครับ โอ้โหเป็นไงครับโล่เรียงกันอย่างนี้ครับ160ไปเลยครับ เป็นไงครับบอกแล้วครับ มีลงก็ต้องมีขึ้นครับได้มาอีก180ครับตอนนี้ลุยต่อครับ ใกล้แล้วครับผมว่าใกล้แล้ว ผมใกล้จะหมดความอดทนกับมึงแล้วครับโอ้โห ลงจังเลยครับเอาครับ หัวสิงโตเรียงกันอย่างนี้ จะกันมาไหมไม่มาครับโล่มาแต่ก็ยังขาดอีกช่องนึงนะครับเสียดายจริงๆ เอาครับโอ้โหเป็นไงครับ จัดหนักจัดเต็มไปอีก70ครับเป็นไงทีนี้ เอาละครับผมกลับมาที่500อีกครั้งนะครับวนลูปครับ วนไปวนมาแต่ว่าตอนนี้ผมว่าดวงกำลังจะมานะครับเพื่อนๆลุยกันต่อนะครับ มาอีก20ครับ เอาละครับลุยต่อครับ500ครับ อ้าวครับมาแล้วครับ2 combo แล้วครับองุ่น combo ที่3มาไหมครับไม่มาครับ ขาดโล่ไปอันเดียวครับ โอ้โห อ้าวครับโบนัสเกมครับโคลอสเซียมเรียงกัน3อันแบบนี้ก็เข้าไปฟันสิงโตสิครับ เอาครับโอ้โหรอบนี้เรา bet 30ด้วยนะครับ เอาละครับ bet สูงจัดหนักจัดเต็มครับ โอ้โหไม้เดียวนี่300เลยนะครับเพื่อนๆถ้าโดนดาบเดียวเนี่ย300มาไหมครับไม่มาครับ หลบเก่งครับเอาฝั่งไหนดีครับซ้ายหรือขวาดีครับ ผมไม่ค่อยอยากจะเลือกกลางนะครับกลางนี่โล่ประจำเลยครับซ้ายครับ2ดาบ ถ้าดาบเมื่อกี้โดนนะครับ600เลยครับ เสียดายจริงๆครับ20เท่าของเราอดไปไม่เป็นไรครับเลี้ยง ฟันดาบผู้ หลบไปได้3ครั้งแล้วนะครับ สิงโตตัวนี้นี่อัพเอจิเยอะมากๆนะครับหลบดีจริงๆครับ แต่ไม่เป็นไรครับเรายังไม่เสียสักดาบครับ ดาบคู่อีกทีนึง หลบได้4รอบครับ จะฟันโดนไหมครับเริ่มถอดใจนิดหน่อยครับแต่ไม่เป็นไรครับ เอาละครับจ้องตามมันโอ้โห โล่3ช่องเลยครับเลือกอันไหนก็โดนโล่แน่นอนครับ เอาครับได้มา90ครับ ถ้าโดนโล่นี่เราจะได้3เท่าโอ้โหโล่ครับอันที่2เป็น180ครับโล่นี่3เท่า1ดาบนี่10เท่านะครับ2ดาบนี่20เท่าเลยครับ เอาครับอันไหนดีขวาโอ้โห น่าเสียดายจริงๆครับโล่3ดอกจริงด้วยครับ จบไปที่270บาท ไม่ได้ฟันโดนไม่โดนเลยครับ เสียดายมากๆโอ้โหเบ็ด30เป็นไงครับออกมาได้รางวัลปลอบใจเต็มช่องเลยครับ150ครับ ต่อด้วยคอมโบที่2ครับ เอาครับผมบอกแล้วครับดวงกำลังจะมาครับ ตอนนี้ปาเข้าไป734บาทแล้วครับ เอาไงดีครับเรา สิไปต่อหรือจะพอเท่านี้ดีครับเพื่อนๆว่าไงดีครับแต่ผมว่า มันยังพัฒนาได้ครับ กดไป60เลยครับเพิ่มเบ็ดขึ้นไปอีก ลุย ไปแล้วครับ โอ้โหไม่เป็นไรครับคอมโบแรกยังไม่มาครับยังไม่มาครับ แล้วก็ยังไม่มาครับ <laughs> bet สูงทำไมกินผมฟรีไป3ไม้ล่ะครับ เอาละครับ ไปกันต่อครับ โคลอสเซียมมา2อันจะให้ผมไปฟันสิงโต bet นี้ไหมครับผมอยากมากเลยนะครับ โอ้โห โอ้โหมาแล้วครับเริ่มมาแล้วครับเอาโล่ตกลงมาแบบนี้โอ้โหเรียงกันแบบนี้เท่าไหร่ครับ600ครับ หนักๆแน่นๆครับ big win ไปเลยครับ660บาท โอ้โหโล่ลุงมาเรียงกันอย่างนี้แจกกันเรียงกัน4อันครับอาวุธมาไหมครับช่องแรก
อาวุธไม่มาแต่โล่มาครับเอาละครับเริ่มสนุกแล้วครับ bet 60เมื่อกี้ตกลงไปเหลือ200ดีดขึ้นมาเป็น800ครับสวิงไปสวิงมาตื่นเต้นหัวใจบีบคั้นจริงๆครับ องุ่นมาไหมครับองุ่นมาครับ <laughs> แต่ว่าเป็นมาช่องแรกครับถ้ามาช่อง2ถึงจะได้ครับ เอาละครับ ตอนนี้นั่งไม่ติดแล้วครับ <laughs> เสียจริงเจ็บจริงนะครับถ้าโดนไปรอบนี้โอ้โห120ครับดอกนี้เอาครับโล่ขาดไปอันนึงไม่เป็นไรครับตอนนี้ยอดเราอยู่ที่900แล้วครับ990ครับผมเอาละครับองุ่นไม่มาครับ โอ้โหโล่มาครับองุ่นตกลงมาอีก combo ที่2ครับ ต้องลุ้นให้โลมา2อันไม่มาครับน่าเสียดายครับไม่เป็นไรครับตอนนี้ bet 60นะครับผมบอกเลยว่าลุ้นมากๆโอ้โหโลมาครับ combo นี้แจกันจะมาไหมครับผมลุ้นให้แจกันมาแต่ไม่มาครับเป็นมงกุฎไปต่อครับโอ้โหเรียงกันอย่างนี้ครับ40แล้วครับเอาครับมาไหมครับอาวุธเรียงกันอย่างนี้อีก80ครับผมเอาละครับตอนนี้นั่งไม่ติดแล้วครับ เสียเป็นเสียครับจะกด bet 150ก็ยังเกรงใจอยู่นะครับทุนยังไม่ถึง 1,000 ไอ้กำไรยังไม่ถึง 1,000 ครับ994 บาทเอายังไงดีครับเพื่อนๆเราไปต่อหรือพอเท่านี้ เริ่มใจเต้นตุ้มๆต่อมๆครับ
เอาครับผมปรับ bet ขึ้น150เลยนะครับมาดูกันครับ ลองดูครับไม้หนึ่งเป็นยังไงครับโอ้โหเป็นไงครับไม้แรกก็มาเลยครับ850 บาทครับเป็นไงครับ ผมปรับ bet 150ขึ้นมาแค่ครั้งเดียวเองนะครับ ตอนนี้ยอด 1,700 แล้วนะครับเอายังไงดีครับเพื่อนๆ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมขอเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับที่ 1,700 จากทุนเพียง100การเล่นที่ดีควรมีเป้าหมายสำหรับผมแล้ว 500 ถึง 1,000 ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วครับต่อวัน แต่อย่าลืมนะครับสำหรับกิจกรรมดีๆของทาง @FIFAPS เพียงเพื่อนๆสมัครเข้ามาเล่นกันในวันนี้รับไปทันทีครับ 1,000 บาทสามารถสมัครได้ภายใต้ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปถอนเงินก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ